สวัสดีพี่น้อง นี่บรรยากาศสวนยามเย็นเนาะ ลมวอยวอย นี่ นี่ อันนั้นนอกสวนเป็นทงนา อันนี้ฟาร์ม ฟาร์ม พ่อใหญ่เรากำลังล้างบ่ออยู่ ล้างบ่อสิลงหอยเนาะเตรียมบ่อสิลงหอย นี่บรรยากาศ ยามเย็น อันนั้นลก เราเป็ดเราไก่นี่ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ออกมา ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ออกมาหากินอย่างตามธรรมชาติปกติมันก็สิอยู่ ปกติมันก็สิอยู่ในเหล่ามันนี่เด้อพี่น้อง นั่นเหล่ามัน นี่ปล่อยมันออกมาแล่นเล่นนี่ ไก่ เป็ดไก่ เนาะ เดี๋ยวมันเขาสิมาย่างหอยกินกันพี่น้องนี่ เตรียมไว้แล้ว ย่างหอยอันเชอรี่นี่ อันนี้หอยเชอรี่ ลองเบิ่งก่อนจักสี่ห้าหน่วยเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ไฟได้แล้ว ใส่หอยลงไป อืมไฟแห้งไปบ่บ่ ใส่ลงไป ก่อน สี่ห้าหน่วยก่อน เนาะ โอ้ แตกบุกเลยพี่น้อง ไฟแห้งโพดบ่ นี่ ย่างหอย อันนี้หอยโข่งไตเด้อ หอยโข่งไตค่ะ เห็น เขาบอกว่ามันแสบเนาะก็เลย ไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เลยเอาลองเอามา กินน้ำจาก หน่อยหนึ่งอันนี้หน่วยกลางๆพี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันสีใหญ่กว่านี้ค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันสีใหญ่กว่านี้ เนาะ เดี๋ยว สุกเดี๋ยวเรามา ลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บขนาดใดกัน